Fleurby Family
พี่ เป็นไงสมาชิกใหม่ ชอบไหม จะเลี้ยงได้ไหมเนี่ย
ต้อง
ฮะ น้องชื่ออะไร
โอ้ที่บ้านกูแม่งกระโดด
น้องชื่ออะไรลูก
กูก็รีบกลับแล้ว
ป้าป๋าตั้งอ่ะ
ตั้งว่า
พูดจริง
<laughs> เฮ้ยไปแล้ว
ละลุงเอาตะกร้ากลับให้ลุงเอาตะกร้ากลับแล้ว
เอ้ยหอมใหญ่นะเบอร์ชอบไหม
เจ้าค่ะ
รักไหม
รักค่ะ
อันนี้คือ
โอ๊ย
เฮ้ยอันนี้คือน้องใช่ไหมเอาอุ้มมันขึ้นมา
ใช่ น้องห่างกัน8 ปี
เอาอุ้มมันขึ้นมาสิ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเป็นลมตายหรอก
อ๋อ ดูมันทำเก่ง
ดูหน้า เศร้าเลย น้องเศร้าเลย จะเลี้ยงได้ไหมเนี่ยลูก จะเลี้ยงได้ไหมฮะ
เลี้ยงได้ค่ะเลี้ยงได้ค่ะ เลี้ยงได้แน่นอนค่ะพาไปนอนด้วยได้อยู่เดี๋ยวก็ตึกตึกตึก
พาไปนอนด้วยไหม ให้มันนอนตรงไหน
ตึกตึกตึกให้มันนอนบนอกค่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ ไม่กลัวมันเหรอ
ใช่ ไม่กลัวค่ะแต่มันงับหนู6-7 รอบแล้ว
เฮ้ยดูมันดิ ดูมันดิมันทำหน้าเศร้าเลยอยู่กับพี่เฟอร์
อุ้มเป็นแล้ว อุ้มเป็น
นี่เพศผู้เพศเมีย
ดูมัน
รู้เปล่า รู้เปล่า นี่เพศผู้เพศเมียรู้ไหม
เพศผู้
ไหน
หำมันเนี่ย
<laughs> ดูเป็นด้วยเหรอ
หำมันเนี่ยอยู่ใต้โต๊ะ
เฮ้ยหนีไปแล้ว
เดี๋ยวหลุด
นี่แล้วเริ่มซนกำลังซน
เดี๋ยวลิงหลุด
วัยกำลังซนใช่ไหม
ไป2 เดือนแทะไหม
มันกำลังซน จะเอาอยู่ไหมเนี่ยเฟอร์บี้จะเลี้ยงน้องได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันอ้วก เฮ้ยแมวมันไม่ชอบนอนหงายหรอกแมวไม่ชอบนอนหงายนั่นหนีไปเลย อย่าไปทำมันแรง เดี๋ยวมันทำแรงกลับฟ้าไม่รู้นะ เอาเรียกมาเรียกมา นี่มาดู จ้องแล้วมันจ้องแล้วเร็วๆดิ
ตลกอ่ะ
เฮ้ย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  เล่นเป็นป้าฟูจิ เลี้ยงไปเลยนะคราวนี้อยู่กับหนูไปเลยนะฟ้าได้ไปเที่ยวว่าง
ไม่เอา
เอาละเอาละเฮ้ยจบ มีความสุขใหญ่มีความสุขใหญ่ ช่วยจ่ายด้วยนะ เก็บขี้เก็บเยี่ยวมันด้วยนะ
ป๊าไม่ได้จ่ายไปแล้วเหรอคะ
ทำไปเรื่อยเดี๋ยวลูก
ตลอดเลย อย่าดื้อ
ฟูจิ สมาชิกใหม่เฟอร์บี้ชอบมาก เอาไว้เดี๋ยวเราไปหาซื้อของเล่นให้มันเนาะ
โอเคค่ะ
ดูดิมันจะชอบไหม <laughs> แต่หนูชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ
เอาอีกตัวไหม
เอาค่ะ
เอาอีกเหรอกี่ตัวดิ
เอาประมาณ 4 ตัว ตอนนี้มีแล้ว2
สี่ตัว
ตัวขาดอีก2 ตัว
อืม โอเคงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ
มีพี่กับน้อง ฮะ
วันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวไว้เราหาซื้อของเล่นแล้วค่อยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู โอเค
โอเคค่ะ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะบ๊ายบาย ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ